สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SILVER BULLET ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Attack on Titan Wings of Freedom นะครับ ก็หลังจากที่เราใช้อามินไปแล้วคราวนี้เราจะต้องใช้มิกาสะนะครับ โอเคเนาะ ก่อนหน้านี้ เราไปคุยกับแจนดีกว่าเนาะใช่ไหมเฮ้ยแม่งไม่ใช่แจนนี่หว่ามันหัวหน้าเอียน โอเคดูจากเยเกอร์แล้วรู้สึกว่าจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะหัวหน้าเอียน โอเค เริ่มภารกิจกันเลยดีกว่า หัวหน้าเอียนนะครับ ผมคิดว่าตอนแรกนะ ผมคิดว่าเขาจะมีแบบว่าบทที่เด่นมาก สุดท้ายแม่งตายครับ ออกมาฉากเดียวตาย
作戦失敗だ。
อาริโก้บอกภารกิจล้มเหลว
分かってたよ。
ฉันว่าแล้วไออาวุธลับนั่นน่ะ
秘密兵器なんか存在しない。
มันไม่มีอยู่จริงใช่ไหม อยู่แล้วก็อาวุธลับที่ลิโก้หมายถึงก็คือเอเลนนะครับผม
失敗
พวกเราล้มเหลวเหรอใครพูดวะ
したのか。どうして。
ทำไมล่ะ เฮ้ย อามิน จะไปไหนอ่ะ เฮ้ย มาครับ อยู่ที่มิคาสะครับ เอาล่ะ ปกป้องเอเลน ภารกิจปกป้องเอเลน ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าพวกวิปริตอยู่ไหนกันบ้างนะครับ
エレン、どうして私がわからないの？
อยู่หลังเอเลนตัวหนึ่ง โอเค เจอละกำลังมาเลย มันกำลังวิ่งมาเลยครับผู้ชม
蹴散らしてお願い。
ดีครับ
次、
ยอดมาก
かっさばいて
อะไรวะ
狙う。
ดีมาก หัวหน้าเอียน
貴重な存在だ。
ทำไมไม่ช่วยฉันเลยล่ะคะ
生きられるのは勝者だけ。
หัวหน้าเอียนยืนทำไรอยู่
彼を守るんだ。
เน่มาครับตัวนี้ มา
狙う。
Come on
こいつのために今回数百人は死んでる。
baby
生きられるのは勝者だけ。
まだ続けるなんて正気なの。
なら教えてくれ。
มาเจอแล้วเจอแล้ว
人間性を保ったまま
狙う。
人を死なせず、どうやって巨人に勝つ。
เอ้ยสะใจ
私が知るわけない。
แก๊สมีกี่อันครับยังไม่ได้เช็ค โอ้มีตั้งอันหนึ่ง
俺たちは
โอ้ดีใจดีไหมเนี่ย
人間兵器とやらに命を投げ打って
เอาละอยู่ตรงเอเลนดีกว่า
けなげに尽くすしかない。
ต้องไปจัดการวิปริตผิดเพศผิดมนุษย์มนาอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วทำไมต้องเป็นตูทุกรอบเลย มิกาตาบอกทำไมต้องเป็นตู เฮ้ย ทำไมต้องเป็นฉันทุกรอบคะ พวกคุณเป็นหัวหน้าแต่ทำไมห่วยอย่างนี้
かっさばいてやる。蹴散らしてやる。
เอาละ ไม่เน้นเอาของครับ
狙う。
แล้วเน้นฆ่าอย่างเดียว
邪魔しないで。
เอาละ เจอแล้ว ข้างหน้าครับ อีก200กว่าเมตร กับ400กว่าเมตร เอาละ นี่ไง เจอแล้ว
潰す。狙う。
ไม่เน้นของครับ บอกแล้ว เราไม่เน้นของครับท่านผู้ชม
蹴散らしてやる。
เออฮือดี ยอดครับนู่นอีกตัวหนึ่ง โอ้มันไกลอย่างนี้มันทำให้เราใช้แก๊สเยอะนะเนี่ย ไม่อยากจะพุ่งเท่าไหร่เลย
狙う。
แต่มันจำเป็น
邪魔しない。
โอ้มีคนบุกไปหาไม่มีตัวหลุดไปหาเอเลนแล้วเหรอ อะไรวะมึงทำอะไรกันเนี่ยฮะ เออ เอ้ยจะทำอะไรเอเลนวะ โอเคไอห่าแก๊สหมดต้องเติมแล้วมั้งท่านผู้ชม
なんとかしのいだな。
เติมดีไหมอ่ะ
しかし
ผมว่าต้องเติมด้วยดาบด้วยดีกว่า
そろそろ限界が近いな。
罠を起動してくる。
เอาล่ะภารกิจย่อยครับ
高速用の装置だけど
ไปไหนต่อไปไหนก่อน
足止めには使える。
俺はもっと前線に出て巨人を食い止める。
ไปจุดเขียวก่อนแล้วกันครับไปหาแจนเพื่อดึงแจนมาเป็นพวกครับมีพวกเยอะก็ดี
いや、あのガキは頼んだぞ。
มาแจนกำลังมาแล้วนะจ๊ะรอฉันก่อนนะจ๊ะแจน
ピクシス司令からの伝令かもしれない。
โอ้โห
確認してきてくれ。
มาถึงมีกระสาฆ่าได้เลยอะไรวะ
は俺に任せろ。
เฮ้ย เออยอดเยี่ยมครับ
勝者だけ。
ดี
ミカサ、いいところに。仲間とはぐれた。
perfect มากพี่คาซา
一人じゃ手に負えねえ。手を貸してくれ。
เอาละได้ของละขอเหอะขอเหอะขอเหอะ เฮ้ยมันไม่ให้ของกูวะ
助かった。
ขอเหอะ
作戦は失敗だったんだろ
感謝。
ขอบใจ
う。
ต่อไปไปหาใครครับ
ならさっさと撤退しようぜ。
มาโค
待って。
ได้ใจมาเป็นพวกนะครับหัวหน้าเอียนกลับไปแล้ว
一緒に仲間を集めてエレンを守るために人手がいる。
エレン。
かっさばいて。かっさばいて。
เอ้ยเสร็จกูละ
狙う。
เอาละตัวสูงครับตัวสูงตัวนี้ เฮ้ยนั่นแหละเล็งคอมันนี่ เออดีมากครับ
生きられるのは勝者だ。
救援要請か。待ってろ。
เอาละมาโค มาโค มาโคมาโคมันไม่เป็นพวกกูวะ มีตัวหนึ่งเห็นแล้วนี่หว่าเอาไงดี
マルコ、失敗の縁談が出たのにまだ巨人の誘導任務を続けてんのか。
เวนเอ้ย ได้เลือดครับ
ごめん。
เอาละ ก่อนอื่นไปหาใครว่าคอนนี่ ไปหาสปริงเกอร์ครับ เร็วๆ
助けが必要だな。
さばいて。一人では危ない。
เฮ้ยทำอะไรอะ
一緒に行動して。
จับคอนนี่เหรอมึง
撤退命令が出たわけじゃないだろう。僕は任務を
邪魔しないで。
โอเค
続けるよ。
ขอละการขาหมั่นไส้บางทีรู้สึกหมั่นไส้พวกมึงมาก
大丈夫。ミカサたちも気をつけて。
เออดียอดเยี่ยม อยู่นี่อีกตัวครับ
かっさばいて。
เอาละ
蹴散らして。
เฮ้ยมันกินเพื่อนเราไปมันกินใครไปวะ
巨人と戦ってるぞ。
โอ้มันกินคนต่อหน้าต่อตาครับ
手伝ってくれ。
แม่งเอ้ยพวกทุเรศ บังอาจนักนะมึง
コニー、
เอาล่ะได้คอนนี่มาแล้วครับ
してよかったぜ。
怪我はない。
โคนี่คอนนี่อะไรก็ไม่รู้ครับเรียกยากชิบหาย
なら一緒に戦って。
ああ、
เอาแก๊ส
けどなんでこんなところにいるんだ。
เอาแก๊สก่อนอย่างน้อยก็ขอแก๊สนะครับ
作戦はどうなった。
ごめんなさい。
โอเค
巨人が侵入しすぎた。
エレンを守るため
เอาล่ะไป
仲間を集めている。
ตรงนู้นไปหาอามินหรือว่าไปหาลิโก้ดี
俺も手伝うぜ。
ผมเลือกใครดี หาแอนนี่ก่อนก็ได้วะ
救援要請か。待ってろ。
เอาละ ถึงแล้วแอนนี่ แอนนี่
兄、
ยืนทำห่าอะไรอยู่คนเดียววะ
ついてきてほしい。
มาแอนนี่
私も行くよ、ミカサ。
ได้แอนนี่มาเป็นพวกเลยท่านผู้ชม
なんであんたがここに。
ไป
今は一人でも多く戦力を増やしたい。
โอ้ยแอนนี่เกรด A ด้วยครับ
一緒に来てほし
ดับความแข็งแกร่งนะครับ
い。いい、乗った。
สุดยอดว่ะแอนนี่
アルミン、かっさばいて。ミカサ、頼んだ。
เอ้ยขอละกันตัวเนี้ย
エレンはどうなっているんだ。エレンが暴走して岩を運ぶ前に倒れた。
ดี เอ้ย
仕方ないのでエレンを守っている。僕に考えがある。
เร็วอามิน
一緒にエレンのところへ行こう。
ไอ้ห่าอามินเร็วๆแม่งเร็วๆ ไปช่วยหัวหน้าลีโก้แล้วเนี่ย แม่งเอ้ย
蹴散らして。
เฮ้ยมันจับลีโก้
こんな時も。
ใช่ไหม
アルミン、
เอ้ย
私のそばを離れないで。かっさばいて。かっさばいて。
มา
かっさばいて。
หลังมันเลย จัดการพวกเราโอ้ยสุดยอด
邪魔しない。
ลิโก้อยู่ไหนวะ แม่งเอ้ยเติมแก๊สดีกว่าครับไม่มีแก๊สแล้วแม่งสู้ลำบาก
狙う。
เอ้ยดี กูฟันโดนไหมเนี่ยเมื่อกี้ อามินเดดอะไรวะงงครับ
そんな、
ไม่นะอามินไอ้ห่าอามินตายครับทำไมอามินไม่ตามเรามาเมื่อกี้อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
アルミンが。
แม่งเริ่มตรงไหนเนี่ยฮะ ไปเลยอามินมาเลยมึงทำให้กูเสียเวลามากนะอามิน มึงอยู่ไหนเนี่ยฮะ
かっさばいて。
โอ้ย
まずい。
เอ้ย
こんな時もう一アルミン、
เอ้ยโคตรเสียเวลาเลยอามิน
私のそばを離れないで。
เมื่อกี้อุตส่าห์ไปช่วยหัวหน้าลิโก้ได้แล้ว
さばいて。
แม่งเอ้ย นี่
捕らえた。
บอส
蹴散らして。
อามินจะผูกมัดด้วยกูให้อยู่กับมึงตลอดเวลาหรือไงฮะ เอ้ย บอสนี่
邪魔しないで。
อามินมึงห่อไปเลยมึงห่อสูงๆเลยเดี๋ยวมึงตาย ไอ้ขวางทางว่ะ
狙う。
เฮ้ยมึงนอน ทำอะไรเอ้ยพลาดอะไรเนี่ย
かっさばいて。
โอ้กี่ตัวเนี่ยพระเจ้า กูขอใช้นี่ก็แล้วกัน
戦わなければ勝てない。
เอาละเสร็จกูละ แม่งเอ้ยขวางทางกูอยู่ได้ อามินอยู่ไหนวะ เฮ้ย ทำกูเสียเวลา
エレンは私が話しかけても反応がなかった。
ไปเถอะเร็วๆอามิน
誰がやっても意味がない。
やるだけやってみるよ。
ไอ้นี่รู้สึกตายยากเหลือเกิน
エレンのところへ急がないと。
ดี อามินเร็วๆเดี๋ยวเอเลนจะตายห่าซะมึงไงห่า เร็ว มึงห่อไปไหนเนี่ยฮะ อามิน บอส แม่งอยู่ไหนเนี่ย เติมแก๊สก่อนครับท่านผู้ชม ทำไมต้องคอยคุ้มครองอามินด้วยวะ มันไปไหนของมันวะ เฮ้ย ทีเงี้ยไม่รอกูเลยนะมึง ไป โอ้ยสวยแล้วครับ ไอ้ห่าเอ้ยลิโก้
やられちまうぞ。
เฮ้ยอามินทางปลอดภัยครับไปช่วยหัวหน้าก่อน
間に合うか。
ชิบหาย เฮ้อ
かっさばいて。
人間の恐ろしさ。
ขอเหอะ
邪魔しない。
เอาละ ชิบหายแล้ว
すまない。
ชิบหายแล้วอามิ
これから巨人拘束用の罠を起動する。
นโดนอีกแล้วครับ ห่าเอ้ยท่านผู้ชมโคตรเซ็งเลย
この罠が命中すれば巨人の動きを止められる。その間にうなじを狙ってくれ。
แม่งมึงก็หนีไปสิมึงทำไมโง่อย่างงี้ แม่งเอ้ย
狙う狙う。
เสร็จกู
落とした。
ตรงนั้นอีกตัวใช่ไหม
蹴散らして。
ว้า ยอดเยี่ยม
生きられるのは勝者だけ。
เฮ้ครับดาบหมดพอดี เติมหน่อยเปลี่ยนดาบครับเปลี่ยนใบมีด ไปแล้วอามินไปเลย ไปเร็วทุกคน support อามินคุงหน่อยอามินแม่งทำหาอะไรไม่เป็นเลยหรือไง มาละกูถึงก่อนมึงอีกเนี่ยไอ้ห่า โอเค โอ้ท่านพระเจ้าอามินครับดูท่านอามินครับดู ดื้อๆอยู่ได้ แล้วถึงแล้วเนี่ยโอเค ส่งอามินเรียบร้อยครับ
僕がエレンをここから出す。
นายกำลังทำบ้าอะไรอยู่เนี่ยเอเลนโหมันตะโกนมาซ้ำมึงแหละอามินทำห่าอะไรอยู่กูต้องคอยคุ้มครองมึงตลอดเกมเลยหรือไง
後頭部からうなじにかけて縦1メートル
ตอนใช้มึงเนี่ยกูก็แย่จะพออยู่แล้วนะ
横10 センチ。大丈夫。
เอาละครับอามินกำลังจะผ่า
真ん中さえ避ければ死にはしない。
หลังคอของเอเลนนะครับเพื่อเรียกสติเอเลนกลับมานะ
ほんのちょっと痛いだけだ。
เฮ้ย เสียบ โดนครับโดนอะไรโดนแก้มใช่ไหม
聞こえるか。
เอเลน
ここから出てくるんだ。
โอ้โหตื่นขึ้นมาเถอะมึงอ่ะ ดีมากหัวหน้าเอียน
お母さんの仇はどうした。
มันฆ่าแม่นายไม่ใช่เหรอ
僕たちはいつか外の世界を堪するんだろう。エレン、答えてくれ。
ตอบมาสิเอเลน
壁から一歩出ればそこは地獄の世界なのに。
ได้ยินฉันพูดไหมล่ะโอ้โหแม่งสุดยอดครับ เราต้องไปอุดกำแพงกันนะ
どうしてエレンは外の世界に行きたいと思ったの。
どうしてだって。
ทำไ
そんなの
มฉันถึงได้
決まってんだろ。
โอ้โหเอเลนแม่งโคตรเก๊กเลยครับทำเท่อยู่ได้
俺がこの世に生まれたからだ。
ดีมาก โอ้โหฮึดสู้แล้วครับท่านผู้ชม ดีโอ้โหไข่หายครับ สุดยอด มาแล้วครับเอเลนโอ้ยกก้อนหินมาโอ้โหบัลเลเทอร์สุดยอดสุดยอด มึงมัวแต่ยืนอึ้งกันไอ้ห่า เอาละ รู้สึกว่าภารกิจต่อไปเราต้องปกป้องเอเลนใช่ไหมครับ น่าจะใช่นะครับ จากสภาพแล้วต้องใช่ครับไม่ใช่ไม่ได้ครับต้องใช่มิคาสะ
エレンが勝ったんだ。
เอเลนกำลังทำหน้าที่ของเอเลนอยู่เราเองก็ต้องทำหน้าที่ของเราเขากำลังจะอุดกำแพงแล้ว
あとはエレンを扉まで援護すれば僕らの勝ちだ。
หัวหน้าเอียน
死せよ。
พวกนายทุกคน
エレンに巨人を近づけるな。
จัดการไททันที่อยู่รอบตัวเอเลนให้หมด เพื่อป้องกันเอเลนจากไททันพวกกระจอกไททันวิปริต
我々の命と引き換えにしてでも
โอเคเอเลน
エレンを扉まで守れ。
โอเค
無理やり接近してでも
เอเลนไปทางไหนวะ
巨人どもを俺たちに引きつけろ。
ดูก่อน โอเคครับท่านผู้ชมเอเลนไปทางนี้ครับเรามันนำหน้าเอเลนเลยดีกว่า โอ้ดูวิปริตวิปริตวิ่งมา โอเคโอ้โหมีเพื่อน support จริงๆ บ้าเอ้ยอยู่ไหนเนี่ยเอาตัวนู้นมีตัวนู้นตัวนึง ไม่ได้ครับต้องจัดการให้หมดครับ การได้ไหมดีครับ เฮ้ยไปหาคุณมิทบี มิทบีไอ้ห่าคุณมิทบีจะตายแล้วเวนเอ้ยคุณมิทบี ในอนิเมะมึงรอดในนี้มึงจะรอดไหมเนี่ย เอ้ยพลาด ไอ้ห่า ขายขี้หน้าเลย เอาล่ะขออนุญาตเติมแก๊สสักครู่นะครับท่านผู้ชม อะไรวะตอนนี้เอเลนยังไม่มีศัตรูเข้าใกล้นะครับ โอ้เห็นแล้วมันหมั่นไส้เอ้ย เฮ้ยอ่ะ สุดยอด
歴代でも屈指の逸材って噂は本当だな。
มา เอาละ เอเลนจะถึงไททันพวกวิปริตหรือพวกเตี้ยแล้วครับ มีตัวหนึ่งวิปริตมีตัวหนึ่ง ใช่ไหม ถ้าวิ่งผิดมนุษย์มนาแบบนั้นน่ะ เปียก ยอดเยี่ยมครับ
従うよ。
ไอเปียกมีเปียกตัวหนึ่งอีกแล้ว ดีมากยอดเยี่ยม
勝者だけ狙う。
ปกป้องเอเลนซิเฮ้ยมันกำลังทำอะไรอยู่อะ
岩を持っているから。他の巨人に反撃するのは無理だ。
มึงกินใครกินใครจะกินใครฮะ
エレンは私が守る。
กินพักพวกกูเหรอ เฮ้ยกินใคร กินใครอะ ฮะไม่ให้กินหรอกแม้แต่ตัวเดียวมาครับวิปริตตัวสุดท้ายใช่ไหม เอ๊ะฉากนี้เหมือนเคยเห็นนะครับรู้สึกคุ้นๆมาก ไม่ได้เห็นในอนิเมะนะครับเห็นในเกมเนี่ยท่าเดิมเลยครับพุ่งแดกครับพุ่งเขมือบ เอาวะไอตัวนี้ขอของสักหน่อยเถอะท่านผู้ชม
また巨人が入ってきたぞ。
เอาล่ะใจเย็น
他の巨人で手一杯だ。僕らでやるしかない。
เอาล่ะทุกคนของขึ้นกันหน่อย ของขึ้นแล้วครับ ทุกคนกำลังของขึ้นครับ เอาล่ะ โอ้มิกาสะเร็วๆ โอ้มันจะมา เอ้ย โอ้รู้สึกว่าเราจะพลาดนะครับแต่ฝั่งเพื่อนเราแม่ง support อะไรอย่างดีครับ มาตัดไปที่ฉาก
俺たちはみんな
cutscene เอเลนครับ
生まれた時から自由だ。それを拒む者がどれだけ強くても関係ない。戦え。どれだけ世界が恐ろしくても関係ない。
ไม่สิเพราะโลกนี้มันโหดร้าย
どれだけ世界が残酷でも関係ない。
โอ้ยโดนเขมือบโดนเขมือบ บ้าเอ้ยหัวหน้าเอียนเหรอสู้สิ สู้สิ สู้สิ โอลิโก้มา โอ้โหฟันโอ้โหมีติด เลด เดี๋ยวมีกษัตริย์จัดการเอง เฉือนมันซะ เอาแล้วครับถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหเดินช้ามาก ไปเลยเอเลน สู้สิ เอาละเป็นไงเรียบร้อยสิอย่างนี้เรียบร้อยครับอุดรูได้สำเร็จนะครับ อึ้งครับ ลิโก้ถึงกับร้องไห้ครับฉากนี้จำได้เลย
みんな
ทุกๆคน
死んだ甲斐が
ไม่ได้สู้กันอย่างตายเปล่าสินะ
あったな。
ไม่ได้สู้แบบเสียเปล่า
人類が今日
วันนี้เป็นครั้งแรก
初めて巨人に勝ったよ。
ที่มนุษยชาติสามารถเอาชนะไททันได้ โอเคครับก็สุดยอดนะครับกับการชนะไททันของมนุษยชาติครั้งแรกนะครับผมก็โอเคโอ้โหหาได้ S เลยครับโอเคถือว่าใช้ได้นะครับผมก็คลิปนี้ Attack on Titan Wings of Freedom นะครับก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน ก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้าก็แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมดูคลิปหลังที่ตัวมุมบนด้านขวาหรือท้ายคลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
We don't know what is wrong tonight. Everybody's got no place to hide. No one's left and there's nowhere to go.